มาเลยยัง มาเลยยัง โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับทีวีแล้วนะครับ อยู่ในช่องน้องโรมาน่ารักกันอีกด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งวันนี้ผม จะมาแจ้งข่าวว่าผมไม่ได้ลงมาหลายวันแล้วผมจะเปลี่ยน คลิปนี้ลงบ่อยๆขึ้นด้วยการ มี ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับผม บางครั้งก็อาจมันจะไม่ลงเพราะว่าไม่สะดวกนะครับผม เสาร์อาทิตย์ อังคาร แล้วก็พฤหัสลง4วันนะครับผมต่ออาทิตย์ แต่จะลงต่อเนื่องนะครับผม บางวันก็จะลงนิดหน่อยเพราะว่าถ้าว่างๆนะครับผมผมจะมาแจ้งข่าวแค่นี้แล้วผมก็จะมาเล่น Among Us ให้ดูนะครับผม นี่คืออัปเดตใหม่นะครับ โอเคดังนั้นก็เอา Imposter คนเดียวก็พอนะครับ เราก็จะเข้าเซิร์ฟ อย่างไรแถวนี้
อะไรมันไอ มันก็
อันนี้ผมต้องโหลดลบ โหลดแล้วก็ลบ เกมใหม่นะครับผมเพราะว่าไอตัวที่ผมโหลดภาคโปรมานะนั่นโหลดภาคโปรนะโปรชุดอย่างเดียวไม่ใช่โปร Imposter นะครับผมไอที่มีชุดรวยๆล่ะนั่นแหละ และอันนี้ผมไม่ได้ทำโปรด้วยไงก็ ขออภัยกันด้วย อะไรนะ มันจะเป็นเอ้ยสีแดง ไม่ถนัดเท่าไหร่วะ โอเค
คุณเป็นสีเดียว
โอเคแล้วก็จะใส่หมวกตัวนี้กันนะครับ
เอาตะวัน
เราจะ
เป็นเชอรี่
อย่าพูด ขออภัยด้วยถ้าไม่สะดวกสบายอะไรนะครับ
กับสีน้ำเงิน
โอเค เอ้ย โอเคนะครับผม ก็มีคนเข้ามากันครบแล้วเนาะก็เข้ากันเลย เดี๋ยวผมรอให้ผมตัดก่อนนะครับผม ท่านผู้ชมครับเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วนะครับผม แล้วหาพันยังไงอ๋อตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยน้ำลายมันไหลเสือเขาจักอยู่ อาคลิปอยู่เลยดีนะ ถ้าไม่สะดวกสบายอย่างไรก็โอ้มาก็ปิดไฟเลยเหรอไอ้แก่ สีอะไรเป็นวะ ก็เปิดไฟดีกูไม่เปิดหรอกไอ้แก่ มึงคิดได้หรอกูจะเปิดนะฮะ
ปิ้ว สีดำสีน้ำเงิน
เพราะว่าอันตรายว่ะอันตรายว่ะ
สีดำสีน้ำเงิน
เฮ้ยสีเหลืองตายถ้าผมเหมือนเดิมนะครับผมถ้าผม ผิดถ้าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่เป็นก็ขออภัยกันด้วยนะครับเพราะถ้าผมพิมพ์ไม่เป็นด้วย ใคร
ให้นายชื่ออะไร ถามชื่อฉันเหรอ ใช่นายชื่ออะไร
ใครเป็น
What?
อ๋ออันนึงนะผมขอหาชื่อมันก่อน ไม่มีนะ
ชื่ออะไร
ผมปากเว้น อ้าวสีอะไรเป็นอ่ะ
สี อะไรอันนี้สีเพลเนี่ย
อันหนึ่งนะขอเล่นอีกตาหนึ่งนะครับผม
สีดำสีดำเป็น
ต้องขออภัยกันด้วยนะครับที่มีเสียงรบกวนอะไร ที่มา กวนประสาทผมนะครับผม
เสียงเด็กน้อย
เสียงเด็กนะแถวๆนี้นะครับ โอเค พอดี ก็นะครับผมจะไปเล่นที่อื่นนะ ก็รอให้เริ่มเกมก่อนเนาะ โอเคเริ่มแล้วนะครับผม อันหนึ่งนะ อันหนึ่งนะครับผม อันหนึ่งนะท่านผู้ชม อ๋อไปสิครับ นะ ไปห้องไหน เห็นแล้ว โอเคเดี๋ยวก็จะเจอสักที อย่าเปิด S I K Report เอ้ามันปิดไม่รู้ด้วย เอ้าใครโหวตผมอ่ะ เนี่ยโอ้ก็บอกเลยดิ ไม่ อาวิน อาวิน สัมภาษณ์อย่างมัน สีดำปะเนี่ย สีดำปะ มีห้องควบคุมยานะครับสัญญาณ คลิปนี้จะยาวๆอยู่นิดนึงนะครับ สีน้ำตาลตาย ใครฆ่าสีน้ำตาล ตะวันไปไม่ขึ้นนี่ จะเป็นนั่นละ ใครคิวสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเสือ
นี่เด้
สี่ เหลือกูคนเดียวแล้วเนี่ย อ้าวอะไรอ่ะ อ๋อ มันมีคนตอบผมนะครับท่านผู้ชมแสดงว่าสีเหลืองเป็นคนตอบ จะต้องเป็นคนในนี้แน่นอนแล้วครับผมแถวๆนี้แหละเดี๋ยวผมขอหาชื่อดูก่อน สีเหลืองอยู่ไหนครับผมสีเหลือง สีเหลืองหัวร้อนจะออกเกมแล้วมั้ง ไปรูดบัตรกันนะครับผมผมจะสอนวิธีการรูดบัตรให้ดู เดี๋ยวผมจะรูดบัตรแบบดีๆให้ดูนะ อ้าว อันนึงนะแต่ก่อนผมทำได้อยู่ ได้แล้วเป็นไง
โอ้ย
อย่าหัวเราะแถวๆนี้มันรบกวนเข้าใจไหม ตะวันอาจตกเถอะ เฮ้ยสีขาว เฮ้ยสีอะไรมา สีขาวกับสีแดงเรามาด้วยกันเถอะสีขาว ผมจะเชิญโซนชนคนปรึกษาด้วยนะครับมีชื่อว่าไอตะวันเด็กนะครับผม ช่วยกันปรึกษาหน่อยตะวัน
โอเค โอเค
ตะวันพูดได้เลยนะตะวันเมื่อกี้ผมให้มันเงียบๆไว้นะครับเพราะว่าผมจะเชิญคุณตะวันมาปรึกษาด้วยเกี่ยวกับ Among Us ไม่ใช่ปรึกษาทำพาร์ทนะครับผมปรึกษาหาฆาตกรนี่เองนะครับผม
ผมอยู่
พูดดังๆเลยตะวัน เอาปกติ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สีขาว
สีขาว ใครคิวไว้
สีเขียว
ใคร คิว ขาวอยู่ไหน นี่ดิ จี
สี
เบิ้งอย่าบังไอ้เหรอ N T ใครคิวไว้ ต้องหาคำตอบ ฉันต้องการความ ตอบเดี๋ยวนี้เลยนะครับผมว่าไอ้สีแดงแน่นอนเลย หรือไม่ก็สีเหลือง
นี่เป็นสี
เดี๋ยวหาดูก่อน
เลดก็มีนี่เลดแล้วก็ เหลือง
สีดำเหรอ
สีดำก็มี
มันใช่เหรอ ก็ตอบเย็ดไปนะครับท่านผู้ชม
ลองเบิ่งก่อน
E T ใช่ปะ Yes
อันพวกโอนอันสีดำก็แปลว่าฆาตกร
สีดำนะครับผม โอเค ได้ เอ้า สีเหลืองไหม สีเหลือง ชิบหายแล้วไงลูกทีมผมไปแล้ว ผมจะต้องรีบจบเกมเร็วๆนะครับผม หรือไม่ผมก็จะเลยนะครับ อยากกลางคันแบบนี้เลย เพราะว่า ผมเนี่ยจะ ต้องเลิกเล่นอยู่ที่ 15 นาทีกว่าๆ เพราะว่าผมจะลงคลิปไม่ได้นะครับ ที่ทำ ไม่ถึงนะผมขอ ให้คนมีกด report ก่อน
สีแดง
ผมรู้แล้วนะครับผม สีแดง
เลด
R E R E อะไรวะ
R E D
Q
ชมพู เมื่อกี้เห็นสีแดงลงมาโดยที่ไม่สนใจศพ
ใช่
อยู่มองตรงกลาง
เอ้าเรื่องโหวตสีม่วงนำปื้อนี่โอ้โหอะไรวะจะชนะแล้ว
สีแดง
โอ้อะไรวะ
เหลืออีก2คิวมันก็ชนะแล้ว
โอเคผมจะต้องร่วมกลุ่มกันนะครับผมไป
ต้องรวมกลุ่มกับสีดำแล้วก็สีม่ว่ง
ใช นั่นไงมันตามมาแล้ว
มันตามมาแล้วสีม่วง
ไม่สีม่วง
เฮ้ยมันจะห้าสีดำเลย
เออว่ะก็ว่าเหมือนกันนะครับเราจะต้องรีบทำ part
ใช่ใช่
ยังไงสีดำบอก
หรือมัน
เร็วๆสิ
ถ้าสีม่วงหรือ
เวลาสำคัญนะครับผม
สีแดง
part ผมหมดแล้ว โอเค
โอเค
สีอะไร เร็วๆทำ
ตอนนี้สี
part yes yes เดี๋ยวผมสำรวจห้องก่อนเผื่อมีใครตาย อ้าว จบเกม เอาไม่ใช่สีแดง สีม่วงนะครับผมผมตัดสินใจผมคิดผิด โอ้อะไรวะ ก็คิดว่าสีแดงเห็นนะครับผม ก็ขออภัยกันด้วย แต่สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะครับถ้าใครที่ดูคลิปนี้ ช่วยกันกดไลค์หน่อยนะครับผมจะจึงมีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับผม บ๊ายบาย
ใช่ปกติดี